Good morning นะคะวันนี้เช้าวันนี้ครูจะมาเฉลยนะคะการบ้านใน Unit ไฟว์นะเรื่องของ Good Health นะ Good Health นะแปลว่าสุขภาพที่ดีนะคะไปดูกันด้วยความรวดเร็วเลยดีกว่านะคะอ่าชุดนี้เราต้องฟังซีดีแต่ครูคิดว่าไม่เป็นไรนะเราจำคำศัพท์ได้เปิดหนังสือหน้าอ่า Unit ไฟว์ก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกัน ภาพที่หนึ่งว่ามาเลยค่ะ ก่อนจะตอบได้เป็นหมายเลขต้องฟังแล้วรู้เรื่องว่าคำนี้หมายถึงอะไรข้อที่หนึ่งเขาทำอะไรคะ Brush my teeth brush my teeth ใส่ลงไปเลยค่ะ แปรงฟัน เพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดมาว่า brush my teeth เป็นหมายเลขอะไร เราก็ใส่ได้ไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ นักเรียนต้องรู้คำศัพท์นะคะ ต่อไปค่ะ What is this one? What is she doing now? เขาทำอะไรคะตอนนี้อ่า She taking a bath. Take a bath หรือ take a shower นะในบทนี้เราใช้คำว่า take a shower นะอาบน้ำนะอ่าต่อไปค่ะภาพนี้ค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ ดื่มเขาเรียกว่า drink drink milk. She's drink milk อ่าเขาดื่มนมนะนี่อะไรคะ ใครเปิดหนังสือดูพร้อมครูนะ จะทำได้ไม่ยากนะคะ Wash my hand ล้างมือนะคะ Wash my hand คำนี้ค่ะ Sleep นอนหลับ แต่ตายังไม่หลับ เราสามารถบางคนบอกครูเขายังไม่หลับเลย แน่นอนถ้าเขายังไม่หลับใช้อีกตัวหนึ่งได้ค่ะ เป็นอะไรคะ Go to bed ให้หมดเลย ถ้าเราไปเจอสองคำนี้เขาพูดคำไหนก็เลือกภาพนี้ได้เลยนะคะ Sleep ก็ได้หรือว่า go to bed เข้านอนก็ได้นะคะแต่ sleep จริง ๆ แล้วมันควรจะเป็นไงตามันควรจะเป็นอะไรหลับแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น go to bed มากกว่านะแต่คุณครูให้หมดเลย ถ้าใครส่งครูมา ต่อไปค่ะ Eat ค่ะกิน Eat fruit นะคะกินอาหารที่เป็นผลไม้นะคะประเภทของผลไม้ และสุดท้ายนะคะ exercise exercise ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องจำได้นะคะ เอาไปดูคำชุดที่สองกันค่ะ ชุดที่สองเขาบอกว่า read and match ให้อ่านและออกเสียงคำที่หนึ่งค่ะ blush blush eat eat take take wash wash Drink drink แล้วก็ go go อันนี้เป็น action หมดเลย action verb กริยาที่แสดงอาการนะอาการแปรงอาการกินเคี้ยวงับงับงับอาการนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปหรือทำอะไรบางอย่างนะอาการ wash ล้าง drink ดื่มหรือ go ไป ไปจับคู่ฝั่งนี้ค่ะ มาอ่านกันค่ะ A shower a shower นะฝักบัวนั่นแหละ My hands my hands มือของฉัน fruits fruits ผลไม้ go to bed early go to bed early เข้านอนแต่หัววัน My teeth my teeth ฟันของฉัน milk milk นม อ่ามาจับสำนวนเลย เพราะฉะนั้นการใช้คำกริยาต้องต่อด้วยคำที่สร้างความหมายและเกิดเป็นสำนวนใหม่ที่มีใจความนะคะ เช่น brush my teeth brush my teeth แปรงฟัน eat กินอะไรคะ เรา eat milk ไหม เรากินนมไหม คนไทยชอบพูดว่ากินนม แต่คนต่างชาติเขาจะแยกนะคะ กินก็คือกิน ดื่มก็คือดื่ม เราจะแยกกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้น eat อะไร eat fruit กินผลไม้ take take a shower wash ล้าง wash my hand drink ของเหลวดื่มอะไรคะ drink milk นะคะดื่มนม และสุดท้าย go go to bed early go to bed early เข้านอนแต่หัวค่ำอันนี้เป็นสำนวนนะคะอ้าวไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ หน้านี้นะคะ มีรูปภาพมาให้แล้วให้เราใส่คำเป็นปริศนาในตารางสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์ เพราะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือ นักเรียนรู้คำศัพท์ต้องสะกดคำนั้นได้ด้วย เพราะนั้นข้อสอบมันก็จะออกอีกเหมือนกันที่เราจะเจอกันหลังจากนี้ไปนะคะช่วงกันยาตุลาเอาไปดูกันค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะ shower shower นะอาบน้ำได้เลยค่ะ H H O W E R shower shower S S ออกเสียง sh sh เสียงยาวนะคะ ต่อไปภาพที่สองค่ะอ๋อครูลืมไปนะคิด ต้องใส่สำนวนมาด้วยค่ะกริยาคือ take a shower take a shower อาบน้ำภาพที่สองค่ะ exercise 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 ออกกำลังกาย ภาพที่สามค่ะทำอะไรคะเนี่ย ล้างมือคำว่าล้าง ใช้คำว่า wash W กับ A ออกเสียง or นะคะ wa wash Sh wash wash my hand wash my hand ล้างมือของฉันนะเราไม่ได้ไปล้างมือใครนะถ้าล้างมือคนอื่นก็มือใครก็ใส่ไปเช่น wash your hand ล้างมือของคุณนะล้างมือของแม่ของพ่อ my uh, wash dad hand ล้างมือของพ่อเนี่ย dad ใส่ apostrophe s อ่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ drink milk milk M I L K drink the R I K drink I N K ink drink milk ต่อไปค่ะ fruit eat eat fruit eat fruit นั่นเองนะอ่าเดี๋ยวลบนิดนึงเขียนผิด Eat fruit แล้วก็ L R U I T fruit แล้วมี s ด้วย fruit eat fruit แล้วก็สุดท้ายค่ะ brush my teeth b r a s brush my t e สองตัวนี้ออกเสียงสระเอีย t e the teeth teeth brush my teeth เป็นไงบ้าง ในที่สุดเราก็จะได้อะไรคะคำเป็นปริศนาที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม นั่นก็คือคำว่าอะไรนั่นเอง The secret word in the book is health health H E A L T H health สุขภาพ Tom has good health Tom has good health Tom เป็นประธานกริยาคือ has ส่วนขยายก็คือคำว่าอะไรคะ good health นะ Tom มีสุขภาพที่ดี very good เก่งมากนะหลายคนทำส่งครูมาแล้วด้วยเอาไปดูค่ะหน้านี้ ตรงนี้นะคะให้มาให้อะไร write about your interview นะให้เขียนประโยคเกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะ from student book จากหนังสือเพจสามสิบหก หน้า สามสิบหก นะ ตัวอย่างเช่นอะไรคะ Peter Peter doesn't eat ไม่ยอมกิน fruit ผลไม้ every day ทุกวันเลย ไม่กินผลไม้ทุกๆวัน กินบางวันนะ Peter คือใคร คือผู้ชายคนหนึ่ง เพราะนั้นผู้ชายคนเดียวเราพูดซ้ำใช้คำว่า he เขา drink milk ดื่มนม and และอะไร exercise ออกกำลังกาย every day ทุกๆวันเลย ต่อไป He เขา go to bed เข้านอน early แต่หัวค่ำทุกวัน ตรงนี้นักเรียนลองไปประยุกต์เขียนเป็นการคุยกับคนที่บ้านหรือเขียนเกี่ยวกับตัวเองก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเพื่อนให้สัมภาษณ์ แต่เรามีคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีน้องมีพี่ที่บ้าน แล้วเราก็สามารถใส่ลงไปได้นะ เช่นเราอยากจะพูดถึงใครคะ แม่แล้วกันเนาะอ่าแม่ของเราเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้หญิงอ่ะแล้วใส่โจทย์ก่อนเลยเช่น mother แม่ แม่ทำอะไรจ๊ะ แม่ไม่กินอะไรก่อน เอาตามเขาเลยนะ จะได้ไม่งงนะฮะ mother doesn't คุณแม่ คุณแม่คนเดียวนะฮะ คุณแม่คนเดียวจึงใช้ verb to do ใส่ es ก็ออกเสียงว่า does นะ ไม่ออก does นะฮะ does นะ คล้ายๆเนาะ does does นะ เราคนไทยเราชอบอ่านออกเสียง does แต่จริงๆมันน่าจะเป็น does นะ อ่า doesn't doesn't ใส่ n apostrophe t ตัวย่อมาจากคำว่า not mother doesn't แม่ไม่ทำอะไรดีคะ doesn't shopping นะ แม่ไม่ได้ไปซื้อของทุกวันนะ แล้วลบสำนวนซื้อของว่าอะไรจำได้ไหมเอ่ย doesn't go shopping แม่ไม่ได้ไปซื้อของ ง่ายๆทุกวัน Mother doesn't go shopping every day อันนี้เอาแบบตามเขาเลยนะ แบบว่าเรายังไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนคล่องแล้วสามารถปรับเปลี่ยนประยุกต์ได้นะคะ เห็นยัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณครูเปลี่ยนคืออะไรนะ ครูใช้คำว่าแม่ เห็นยัง เห็นไหมคะ เปลี่ยนเข้ามานะที่เหลือครูยังใช้เหมือนเดิมคืออะไรคะ doesn't กับ everyday เห็นยัง และครูก็เปลี่ยนตัว fruit กลายเป็น go shopping เห็นยังคะ เห็นยังต่อไปค่ะ ครูอยากจะตามเขาในประโยคที่สองก็พูดถึงแม่อีกครั้งหนึ่ง แม่เป็นผู้หญิงผู้ชายแม่เป็นผู้หญิง ดังนั้นครูขอใช้สีนี้ละกัน แม่เป็นผู้หญิง ครูก็จะใช้คำว่า she เห็นไหมคะ ครูใช้สีม่วงแทนแม่ she อะไรดีนะ แม่ทำอะไรคะอยู่บ้าน คุณแม่เราก็ cook ใช่ไหมคะ she cooks คุณแม่มีกี่คน คนเดียว ประธานคนเดียวกิริยาต้องใส่อะไร อ่า ครูกดผิดนะ cooks กริยาคนเดียวต้องใส่อะไรคะ S เห็นยัง She cooks cook คือทำอาหาร และทำอะไรอีกคะ And she cooks and อะไรดีนะ ออกกำลังกายดีกว่าจะได้เหมือนเขานะอ่า she cook and exercise exercise แม่ทำอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย ใช่ไหมคะ ที่ไหนดี exercise ก็ต้องเป็นคำเชื่อมเห็นไหมคะ ถ้ามี and เป็นคำเชื่อม กริยาข้างหน้า ข้างหลังก็ต้องเป็นกริยา เพราะนั้นข้างหน้าใส่ s ข้างหลังก็ต้องใส่ s เห็นยังนี่ครูใส่สีแดงเพื่อมันเห็นความนะเหมือนกันของคำนะ She cooks and exercise every day ครูจะใส่คำว่า every day เพราะครูขี้เกียจคิด ครูก็จะตามเขานี่แหละนะ แล้วฉะนั้นนักเรียนที่ยังไม่ถนัดยังไม่คล่องนี่ก็ตามเขาไปก่อนได้ เห็นยังอ้าวคุณแม่ทำอะไรอีกนะ She go to bed early เราไม่เอาเราอยากเปลี่ยนใหม่ ก็คุณแม่อีกคุณแม่คนเดียวเป็น she she อะไรดีนะ คุณแม่ดูทีวีดีกว่านะ she watch watch ที วี คุณแม่ดูทีวีตอนไหนจ๊ะ at night อันนี้เสริมให้เพื่อเปลี่ยนอยากใส่อย่างอื่นนะ เราก็เอาเรื่องเวลาที่เราเรียนกันไปในบทที่สี่เข้ามาใส่นะคะไม่ยากเห็นยังคะอ่าครูจะไฮไลท์ให้ดู เพราะฉะนั้นประธานก็คือน้องชีเห็นไหมคะทำอะไร watch ที วี กิริยา ตอนไหนเหรอจ๊ะ at night เห็นยังคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ใครจะไปแปลงไปประยุกต์เป็นประโยคอื่นก็ได้นะคะอ่าเช่น she water plants แม่ทำอะไรคะรดน้ำต้นไม้ in the evening ในตอนเย็นก็ได้นะคะ เราไปดูบทที่สี่แล้วเอามาประยุกต์ได้ เอาละทันไหมลูก อ่า ทันไหมคะถ้าทันเดี๋ยวเปิดดูใหม่ย้อนหลังเอา นะ ต่อไปค่ะ ในหัวข้อที่ห้า answer the question answer these เหล่านี้ questions คำถาม ให้ตอบคำถามเหล่านี้มีสองข้อเองจำได้ไหมคะคำถามสังเกตมันจะมีเครื่องหมาย question mark อยู่ข้างหลัง ข้างหน้าคืออะไร สังเกต อ๋อ มีดูคุณครูสอนไว้นี่ ถ้าเป็นคำถามที่เป็นกริยาขึ้นหน้า เราจะตอบได้อยู่สองแบบคือ ตอบแบบ yes กับตอบแบบ no นะจำได้ไหม Yes แปลว่าใช่ no แปลว่าไม่สังเกตไว้หลังกิริยาจะมี not เสมอ Yes แปลว่าใช่ no แปลว่าไม่สังเกตไว้หลังกิริยาจะมี not เสมอ เพราะฉะนั้นดูจากภาพนี้ค่ะ Do you drink milk every day? Do you drink milk every day? คุณดื่มนมทุกวันใช่หรือไม่ อืม ถ้าถามเกี่ยวกับตัวเรา เรามาโรงเรียนเราก็จะตอบว่า อะไรคะ เรามาโรงเรียนเราก็จะตอบว่าอะไรคะ ตอบว่า yes ใช่ไหมคะ ขออภัยนะคะ มือโดนป้ายนิดหนึ่งนะ เรามาโรงเรียนทุกวัน เราก็จะตอบว่า oh yes แต่ถ้าอยู่บ้านบางคนอาจจะไม่ได้ดื่มก็ใส่ no ก็ได้ อ่ะ คุณครูจะใส่ให้ทั้งสองแบบเลย ไปดูแบบแรกค่ะ ถ้าตอบว่าใช่ก็เป็น yes ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ถาม you ตอบ I yes I do ถ้าไม่ก็ตอบว่า no no แปลว่าไม่ สังเกตไว้หลังกริยาต้องมี not เห็นไหมคะกริยาต้องมี not เห็นยัง เขียนแบบย่อๆ ก็คือการใส่ว่า don't don't นะ no I don't no I don't เห็นไหมคะอ้าวประโยคต่อไปหัวข้อที่สองค่ะ Do you eat fruits every day? Do you eat fruits every day? คุณกินอาหารอ่าคุณกินผลไม้ทุกวันหรือเปล่า อ้าว กินทุกวัน ตอบว่าอะไรคะนักเรียน ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes yes I do yes I do จุด full stop ถ้า no ก็แปลว่าไม่ สังเกตตัวท้ายกริยาต้องเติมอะไรคะ not not เห็นยัง แบบเดิมค่ะ คือ don't no I don't no I do not ถ้าเป็นภาษาเขียนเราจะเขียนว่า no I do not เป็นภาษาพูดเราเขียนว่า no I don't ตัวย่อ เห็นยังคะอ้าววันนี้ภาคที่หนึ่งเราก็เอาสามหน้าก่อนนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันภาคต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย